สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายครับจากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้ผมมารีวิวงานเปลี่ยนฟิล์มจอ MacBook Air โมเดล เอ สองหกแปดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ก็เครื่องนี้ลูกค้ามาในอาการโดนน้ำนะครับ น้ำไหลเข้าตัวจอนะครับ และทำให้จอนะครับมีคราบน้ำอยู่ด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นคราบน้ำนะครับ ที่มันอยู่ด้านในจอนะครับ เอ่อมันจะเป็นแผ่นฟิล์มแบบนี้นะครับ อันนี้เวลาเราซ่อมนะครับ เวลาน้ำเข้าจอวิธีการซ่อมก็คือ ถ้าเป็นคราบน้ำแบบนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนฟิล์มจอตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ เพื่อที่จะให้ตัวหน้าจอกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ถ้ามีปัญหาแบบนี้นะครับ น้ำเข้าจอแบบนี้ทางร้าน Smile IT Service ครับ มีบริการรับเปลี่ยนฟิล์มจอในนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาทางเพจร้านได้เลยนะครับ วันนี้ครับช่างต่ายครับขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ